รีวิวการ์ดอุลตร้าแมน
ไปซื้อที่เซเว่นมานะ ไหนมาดูดิว่าซื้อมากี่ห่อให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็วๆไหน ซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห พ่อแม่รักเนาะซื้อมาเยอะมากเลย
โอ้ยโอ้ย
เทมาเลย ไม่เป็นไร เทมาทั้งถุงเลยเทก่อน นี่แน่เท เอาดึงที่ติดออกมาจึกเอาดึงที่ติดออกมา เร็ว อ่ะ กี่ถุงเนี่ย ไหนความดูสิ
เยอะมาก
เยอะไหม โอเค แล้วก็อันนี้
เราจะมาดูอันนี้กัน
เดี๋ยว ไอถุงไหนที่มาตัดรอพ่อไว้ ถุงไหนเรามาเปิดการ์ดสิมาดูพลังดิได้การ์ดอะไร มาดูสิเอ้ยโอ้โห ไหน โอ้โห ได้การ์ด สีเงิน นี่เป็นการ์ดเงินเนี่ย ใช่ป่ะ ไม่ใช่ นี่การ์ดธรรมดา การ์ดธรรมดามีอยู่52มั้ง ถ้าพ่อจำไม่ผิด แต่ถ้าเป็นการ์ด
ไปอุลตร้าแมนอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ ไหนดูดิ ไหนมาดู ได้การ์ด S เป็นการ์ดธรรมดา เป็นการ์ดปกติ เอามาอีกแล้ว อุ้ย อันนี้ได้การ์ดเงิน การ์ดเงินจะมีอยู่10ใบนะ เด็กๆ
มันซ้ำ
มันซ้ำที่ไหน ไม่ซ้ำ ตัวนี้ซ้ำเหรอ อุ้ย พลัง 80,000 defense 7 นี่ S S S ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำลูก อันนี้ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ นะ โอเค ต่อเลย เดี๋ยวให้นโมแกะพวกนี้ก่อนนะ เอามีอีกอันหนึ่งเหรอ อุ้ย เป็นไง ได้การ์ดอะไร อุ้ย การ์ด S การ์ดธรรมดา สรุป 2ห่อเนี้ย ได้เป็น
เป็นมาพร้อมกันใช่ไหม
แต่ได้การ์ดเงินอันหนึ่งดีใจมาก
นี่
นะ
อันนี้เป็นมิกาจู
ไหน อ๋อ นี่ ถ้าใครซื้อขนมในเซเว่นเกิน 70 บาทช่วงนี้นะ ช่วงเดือนมีนา 56 เนี่ยนะ นี่จะได้การ์ดโปเกมอนราคามูลค่า 79 บาท นี่ ใช่ไหม โอ้ปิกาจูเยอะจังเลย
มัน 4 ใบเอง5ใบเอง
เขาแถมมาให้ 5ใบเหรอ โอเค 5 ใบ
ต่อไปเรามาแกะกัน
อ่ะ มาแกะ อ่ะ อุ้ย
ต้องระวังการ์ดด้วยนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองดูแลค่ะ ถ้าเด็กดีๆต้องให้
ผู้ปกครองดูแล
ผู้ใหญ่ทำเอง
อ่ะ ดูอย่างเดียว
ว้ายโอ้ย โอ้ยติดกันหมดแล้ว
โอเค
ไปละ
เอาไง เอาไง ไหนดูสิ การ์ดอะไร ฟึบ โอ้โห การ์ดคัดดี ไปเลย ลงกองนี้เลย
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
ไปเอามา อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง เอาอีกอัน เอาอีกอัน อีกอัน ไหนมองหน้ากล้องไหนมองกล้องก่อนเปิดมองกล้องก่อนเปิด โอเค เปิดดิ ได้อะไร ได้อะไร
โอ้ยดึงไม่ออกโอ้ย
ดึงไม่ออกตัดไม่ดีเปล่า มา การ์ดอะไร โอ้โถ
นี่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 ตัวนี้
ไหนไหน ไหนไหนโอ้เหมือนกันเลยเหมือนในซองเลยนี่นะโอ้โห นี่จะเป็นการ์ดพิเศษนะนี่ ตรงนี้นี่เห็นไหม
แค่สองตัว
ไป เดี๋ยวพ่อขออ่านหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะเขาบอกว่า จะมีการ์ดนี่
นี่มีอีกตัวหนึ่งนะ
นี่อ๋อนี่ไงเขาบอกว่าจะมีการ์ดแบบธรรมดาคือแบบเนี้ย62ใบ แล้วก็จะมีการ์ดสีเงินพิเศษก็คือสีเนี้ย10ใบ นะแล้วก็จะมีการ์ดสีทองซึ่งเราไม่เคยได้1ใบน่าจะเป็นสีนี้นะ หรือสีไหนพ่อเออยากรู้พ่อเอก็เลยไปมันทุกเซเว่นเลยแล้วซื้อมา ขนมเนี่ยซองละ12บาทแถม
ติดด้วยกันนะ
การ์ดนะแต่เราขนมเอาไปทำอะไร
ให้เตี้ยลง
ให้หมากินเลย เรียบร้อย ให้เดี๋ยวเราจะเสาร์นี้เราจะไปเอาขนมให้อาหารให้ปลากิน ให้สัตว์กิน
พวกนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนอาหารปลา
มา ไหนดูที่ได้อะไร เอาอย่าส่ายดิมาดูดิ
เอ๊ะธรรมดาธรรมดา
โอ้โหธรรมดารีบเลยไป อ้าว เห็นไหม ได้การ์ดอะไรไหนมาดูสิ
ซ้ำ
ไหนมาดู
S S
S อะไรวาย
การเดิมการเดิม
พ่อเอก็ทำไงแกะรวมกันเลยอ่ะให้ลุ้นทีเดียวเลยเร็วๆ
เอา
นั่งดีๆว่าดูซิ อุ๊ย อะไรมาดูมาโชว์ท่านผู้ชม S 2ตัว เอาเลย วางไว้ตรงไหน S 2ตัวโอเค โอ้โหสีสันสวยงาม นี่นะโอ้มีเหลือบฟ้ากับเหลือบเขียวนะวิ่ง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  เนี่ยอ่ะต่อเลยเร็วๆนี่พอขยับไปนะ
เอาอันนี้นะ
พลังมันจะวิ่ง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 เห็นไหมเห็นไหมว้าวว้าวมีแสงพลังแห่งแสงเห็นป่ะเห็นไหมสีเขียวมันจะวิ่งวิ่งส่วนไอ้นี่เป็นสีฟ้าวิ่งวิ่งวิ่งเป็นไง นี่ อ่ะเรามาดู
โอ้ยซ้ำ
นี่ ไหนได้การ์ด SS อีกแล้วซ้ำไหม โอ้ซ้ำเหมือนกัน2อันเลยนี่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 มันจะมีพลังแห่งแสงของอุลตร้าแมนนี่นี่นี่ดูแสงจุ๊บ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 นี่เด็ก
อันนี้ยังมีอยู่
เห็นไหมเป็นยังไง หันมาให้ดูอย่าส่ายดิลูกกล้อง
มีแป๊บปะล่ะเมื่อกี้
โอ้โหพลัง 60,000 น่ะ แต่เป็น SS ใช่แต่ไม่ใช่การ์ดเงิน
เยอะอยู่เนาะ อากาศ
S 3ตัวจริงแต่ไม่ใช่การ์ดสีเงินไหนดูพลังดิวิ่งไหม นี่วิ่ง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 นี่อื้อหืออื้อหือ
มีไหม
นี่ดูพลังอันนี้ นี่อื้อหือ
ทุกคนค่ะ ทิ้งถังขยะแล้ว
เอามาต่อเลยเร็วๆ
อันนี้ดีกว่า
ซ้ำอีกแล้วเหรอ โอ้โห3ใบซ้ำแม่เจ้า
นี่
เพราะเราซื้อร้านเดียวกันไงมันก็เลยซ้ำเราต้องซื้อหลายๆสาขาลูก อย่างเช่นสาขา ที่เราไปซื้อไม่ซ้ำกันมันก็จะไม่ซ้ำนะ แต่ใบนี้สวยพ่อเอชอบเพราะว่าลายมันแปลกดีนี่ดูดิ
หนูก็ชอบใบนี้แล้วก็ใบนี้หนูชอบหมดเลยหนูชอบหมดเลยเหลือปีศาจสองตัวเนี้ยที่หนูไม่ชอบ
ดูดิ เนี่ย อ้าวต่อ โอ้โหแต่ไอพวกนี้ไม่มีแสงเอาโอ้มีแสงออร่า อยู่ข้างข้างการ์ดจึ๊ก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 โอ้โห นี่โอ้โหมีแสงรอบอัน ไหนดูสิการ์ดทองหรือเปล่า โอ้โหสีสวยสีสวย
หนูชอบสีพาสเทลอันนี้สีพาสเทล
อ่ะพาสเทลเหรออ่ะพาสเทล
ใช่หนูชอบสีพาสเทล
แต่เป็นการ์ด S ดูนะการ์ด S 2 ตัวนี้ก็ต่างกันเห็นไหมของปีศาจเนี่ย
หนูชอบ พ่อขา
ของปีศาจสีแดงดูไม่มีแสงอยู่ข้างหลังแต่อันนี้นี่ด
ดูอันนี้มีแสง
ูขยับ
เห็นยัง
นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่มีแสงอยู่ข้างหลังตรงนี้
ใช่มีแสงอยู่ข้างหลังอ่ะต่อเลยเร็วๆ อ่ะอันไหนเสร็จแล้วเอาไปทิ้งนะ เราจะได้ไม่สับสน เพราะเราจะไม่ได้เดี๋ยวเราเผลอไปทิ้งอันนี้ไง ใช่เหรออีกทางหนึ่งลูก อีกทางหนึ่งพ่อตัดอีกทางหนึ่งโถเออ มาเลยมาเลย หนึ่ง ออกไหม เป็นไงซ้ำเหรอ ซ้ำสี่เลยโอ้โห โอ้โห เกินไป
เยอะเกิน
ซ้ำสี่เลยเอาต่อ เนี่ย เพราะฉะนั้นเราไม่สมควรเหมาหมดทั้งร้านนะในเซเว่นสาขานั้นเพราะว่าเราจะเจอซ้ำสี่เราต้องหยิบมาทีละกี่อัน สองอันนี้ก็ซ้ำเห็นไหมการ์ดธรรมดาก็ซ้ำ ต้องแบ่งคนอื่นบ้าง
เออนี่
เฮ้ยการ์ด S การ์ด S ธรรมดาซ้ำไหม
วิบวับด้วยนะเมื่อกี้
ซ้ำไหมไม่ซ้ำแต่ถ้าคล้ายๆกันตัวเดียวกัน
แต่ตรงนี้ก็คล้ายๆกับตรงนี้เหมือนกัน
ปาต่อ น่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะ ตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่คนละท่า นี่50,000นี่45,000 45,000การ์ด S
นี่กี่หมื่น
อ่ะ มาลุยเหลือกี่ซอง
นี่ด้วย
เอ้ายังมีอันนี้อีกเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อจะตัดให้ เอาเร็วรีบเปิด เฮ้ยมาแล้วขอบทองเปล่านะ การ์ดทองเปล่า ได้ไหมโอ้โหเป็นการ์ด S โถเอ้ย มีถืออะไรด้วยเนี่ยตรงนี้โอ้โห
อ๋อดาบค่ะดาบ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 
ดาบเหรอโอเค
ใช่
การ์ด S มาแล้วการ์ด B ออกไปโถเอ้ยเราก็ว่าแล้วทำไมไม่มีแสง โธ่นี่มันเป็นการ์ด B นี่ถ้าการ์ด S จะมีแสง
การเดียวกันซ้ำซ้ำใช่ไหมอันนี้ซ้ำใช่ไหม
นี่ดู ใช่ใช่ดู
ซ้ำ
เปล่งแสงอุลตร้าแมนนี่ก็คือเป็น
นี่ไงนี่นี่
อะไรนะดินแดนแห่งแสง
นี่ดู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 แบบปะล่ะ
นะ วิบวับวิบวับวิบวับอยู่ข้างตัวเลยอ่ะปะต่อเร็ว
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอะโผล่มาไหนมาดูดิ การ์ดอะไร พลังอะไร การ์ดอะไร
เอ็ก3 ตัว
โอ้โหอ่ะท่าเดิมซ้ำจบ S3 เอามา S อีกไหมเอาลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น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  ลุ้น
เอ็ก3 ตัว
ไหนดูซิท่าซ้ำไหมโอ้โหไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ S 2ตัวท่านี้ไม่ซ้ำซ้ำไหม
แต่ตัวเดียวกันใช่ไหม
กำหมัดด้วยกำหมัด
แต่ตัวเดียวกันใช่ไหม
ใช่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 มาเร็ว
นี่ด้วย
อ่ะเหลือห่อสุดท้ายนะโม แล้วก็ลาท่านผู้ชมเลยนะ อุ๊ยระวังระวังหน้าพ่อนี่หน้าพ่อ หน้าพ่ออยู่ตรงกันข้ามพอดีใจเย็นๆ
อ๋อ
เอาเร็ว เป็นไงแกะด้วยโอ้โหตัดเลยตัดเลย มา พ่อว่าซ้ำ
หนูว่าไม่ซ้
เพราะว่าเราซื้อร้านเดียวกันเราเหมาเขามาหมดเลยเนี่ยกี่ห่อเนี่ยดูสิ กี่ห่อดู10 กว่าห่อนะ120 บาท มา ซ้ำไหม ดึงออกมา โอ้โหโอ้โห
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ไหนดูดิ
น่าจะซ้ำ
แบะ ซ้ำไหมซ้ำโอ้โหซ้ำสามเลยโอ้โหตายแล้ว ถ้าใครสนใจนี่การ์ดตัวซ้ำนี่นะโมพร้อมแลกไหม แลกไหมให้เพื่อนๆเอามาแลกได้ไหม ฮะถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเอาอันที่โมไม่มีมาแลกกันดีไหม โอเคอ่ะมีเหลืออีกอยู่ห่อเดียวห่อสุดท้าย ลุย
ทำไม ไม่บอกหนูว่าลวกสองอันเลย
ใจเย็นตั้งสมาธิอยู่ปลายกรรไกรลูก ซ้ำไหมซ้ำไหม ชึก
ซ้ำ
ซ้ำไหน โอ้โห ใบสุดท้ายซ้ำ5อันเลยจบ สรุปว่า
ซ้ำ
ซ้ำ5ซ้ำ3
เรามาเล่นต่อสู้กันปะล่ะ
นี่ซ้ำ2ป่ะเหมือนกันไหมอันนี้ไม่เหมือนอ่ะอันนี้ซ้ำ2
แต่ตัวเดียวกันใช่
อ่ะอันนี้ก็ซ้ำ2นี่การ์ด S 1ตัว
อันนี้ซ้ำสอง
ส่วนการ์ด B ก็ซ้ำ
อันนี้ซ้ำห้าเลยอันนี้ซ้ำสามอันนี้ซ้ำห้า
จริงๆ จริง
อันนี้ไม่ซ้ำอันนี้ซ้ำ
โอเค จริงๆนะโมมีเยอะกว่านี้ใช่ไหม โอเค
มีข้างบนอีกค่ะ
เดี๋ยวว่างๆถ้าชอบใจคลิปนี้กดไลค์ถึง50ไลค์จะเอามาโชว์อีกใช่ไหม โอเค
เดี๋ยวเอามาโชว์ข้างบนก่อน
ลาท่านผู้ชมปิดคลิปก่อน
สำหรับคลิปนี้น้องนะโมต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะ
โชว์กล้อง ซ้ำเท่าไหร่
ห้าเลย
โอ้โหหมดกันเลย
อันนี้สามอันเนี้ยหนึ่ง
โอเค